ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับส่วนมากของปูนี่มาตลอดแต่ว่าให้บนลงล่างให้ล่าง
ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับเซียนนาดีกับจีพาพี่น้อง
ฉะนั้นแล้ว
FC เฮานะครับ
อ่า ขอ
มาตามลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ
ให้ปูเพิ่นเฮ็ดว่า บนล่าง
ครับรอบที่แล้วผลงานของปู่ 07 เขาลุดๆนะครับเฮาก็ไปชมนำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง
บนล่างของปู่ศูนย์เจ็ด ไปตลอดเบิ่งครับพี่น้องที่
FC ครับ
ทางผู้ต้องเรียกบนเรียกล่าง
เซียนนาดีก็
คือไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อยากให้พี่ให้น้องเฮาได้ครับจนต้องออกมาหาตัวเลขแนวทาง
นะครับ
เพราะว่าของเซียนนาดีบ่เขามาเก่างวดซ้อนแล้วครับแปดงวดซ้อนแล้วครับก็เลยมาตามของปู่07เขาดีนะครับพี่น้อง
โอ้ยถูกแล้วพัฒนาของปูดี
FC ครับมาตามให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับ อาจารย์ได้เด็ดอาจารย์ได้ดังเนาะพี่น้อง FC เนาะ
เอาเลยจ้าจ้าแล้วมันคนยังมัน
ครับเข้าไปชมนำกันครับ
สิบสี่สิบสี่อาจารย์มีครูศูนย์เจ็ดผู้เดียวเขา
เออ
เข้าศูนย์ตรงๆความไม่ล่าง
นี่ลาว มาแนวลาว
ครับ
จับ
เอาได้ใช้สมุด ดึงมาเห็นนะ
อืม อืม
อ่ะลาวพัฒนานะครับของปู่ศูนย์เจ็ดเอาคันเขียนแขนจ้าจ้าได้ไล่มือของปูเองเลยครับพี่น้องนะครับ
ลาวพัฒนา
วัดนี้คำนวณให้เห็นจ้าจ้ากันได้นะครับว่าต้องมีกงมีกักกัน
ครับการนมัสการครับอาจารย์
จ้าเจริญพร
ครับผมมือนี้มาตามลาวพัฒนาน้ำปูศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดคำนวณเป็นก็คำนวณรถแล้วบ่นะ
ครับ อืมผู้ว่าคำนวณเอาเลยผู้ใดคำนวณเป็นนี่เห็นบ่นะครับ
อืม บ่หวงสูตร
อืม
อืมสมอง
งวดที่ผ่านมากะ
อืม
ล่างเก้าศูนย์เข้าตรงๆนะครับเนาะ
เบลอร์แล้วปู่
ครับ
นะนี่
มือนี้มีโอกาสเลยขึ้นมาหา
เลขวิ่ง
ครับ
ปูนะครับเอาเบิ่งคำนวณพร้อม
ของวันที่ยี่สิบเนาะ
อืมลาว
อ่าวันที่ยี่สิบหกกับ
ชนตัวไหน เออบ่มีตัวชนเลย ชนศูนย์นี่คือบ่มี
แต่ผมเบิ่งนะผมยังบ่เข้าใจอยู่
เอาเลขวิ่งเอาเลขวิ่งเอาหลักหมื่นบวกสาม
อืม
เลขวิ่งชุดหนึ่งหลักหมื่นบวกสามอยู่ในนี้แหละ
ครับ
ครับ
หลักหมื่นบวกสามมันเดินสามแต้ม อีกชุดหนึ่งเอาหลักสิบบวกแปด
ครับ
อืม
อีกชุดหนึ่งเอาหลักหลักหน่วยบวกกันสองเทื่อ
ครับมาเอาถ้าเอาคู่จับคู่เนาะพี่น้องเนาะ
งวดนี้ งวดนี้ตัวชนมาแล้ว
โอ้เห็นเลขวิ่งแล้วมาปู่วิ่งศูนย์นะครับ
วิ่งศูนย์วันนี้
ปู่ว่า
อ่ะเห็นเห็นเห็นแล้วพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งศูนย์
ยังวันเศร้าหามัดหาเงิน
ไว้ รบกวนกับไฟได้ดี
วิ่งศูนย์
บ่มีกระสุน
จับคู่บนล่าง
ครับ เอาปูร่วมบนล่างแล้วพี่น้อง FC
เอาบนล่างเลยบ่ครับอาจารย์
อ่าเพราะว่าปูให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนเอาล่องจักงวดจักตั้งกันพี่น้อง
เพิ่นเพิ่น เพิ่นขอ ลองทั้งงวดยังค่อยแยก
เออ
ครับสองสามงวดค่อยแยก
เออเอาร่วมเลย บนล่างหมดเลย
ก็ที่ให้ก็จะให้ปูร่วมกันคือว่าปูให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนนะครับ ก็เลยว่าขั้นบนล่างมันจะเข้ากันเต็มๆเลยพี่น้อง FC
อ่า
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
อ่า
นะลองมึงจากสองงวดกันนะครับภายในอาทิตย์นี้ละวันวันวันศุกร์กะปูก็จะอ่าบนล่างถ้าว่าเข้าปูก็จะแยกกันได้สัปดาห์ต่อไปนะครับ
อืม
นะ
อืมในเลขวิ่ง วิ่งบนล่าง วิ่ง
ครับ วิ่งรูดนะครับ
อืม
วิ่งบนล่างนะพี่น้องเด้อ
อ่ะบนล่างนะครับวันนี้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนแนวทางไหมนะครับมื่อนี้แอด
ศูนย์
FC ขอร้องมาหรือบ่ FC ละแอดนี่แหละครับ
ศูนย์กับสามคือเขาเรียกไว้เนาะศูนย์กับสาม
เออศูนย์กับสาม
ชนกันอยู่สามตัว
ครับผมศูนย์กับสามก็ลงไป
ชนกันอยู่สามตัว มีศูนย์มีสามมีสี่ชนกัน
ครับผม มีศูนย์มีสามมีสี่ปูได้เอาศูนย์กับสามมาเป็นตัววิ่ง
โอ้
เออจับจับในนี้ละ
นะครับพี่น้อง
กระดาษแพ้กระดาษนะ
จับคู่เอา
นี่ในรถ
เอาสิบสองตัวเนาะไม่จะเอาเก้าตัว
เอา
เอาเข้าตัวบ่
เก้าตัวปู
เก้าตัวก็จับในลักพอดีศูนย์ก็
ครับ
ศูนย์ศูนย์สามสี่เนาะจับพอดีละ
ครับผมเก้าตัวพระงามปู
เพราะมันเป็น มันเป็นบทล่างเนาะ
ครับเป็นบนล่าง
อืมเอาไปจะเก่าตัว
อืมจับจับเด้อจับตามสูตรนะเนี่ย
ครับ
ครับ
อืมคือว่าตรงกันเถอะนอกบาทนี่ตรงกับคนบางคนนะพี่น้อง
บ่ให้จัดหนักเถอะเนาะติ
อืม
วิ่งวิ่งตัวเดียวบ่ปู่วิ่งศูนย์ตัวเดียวบ่
ศูนย์กับสาม
โอ้วิ่งศูนย์กับสาม
อืม ถ้าวันนี้เก่ามาแค่นี้แหละ
ครับผม
ครับ
อืมอันนี้ตัวเด่นมัน ตัวเด่นมันมีแค่นี้
เอาปูเน้นให้นะครับ
ตัวเด่นมีอยู่แค่นี้
เน้นให้สองหาง
ก็ติดศูนย์กับติดสามเท่านั้นแหละเนาะ
อืม
ครับ
อื้อจัดหนักจัดเต็ม
นั่นนะครับ
ตัวเด่น ตัวเด่น
เอาบนล่างนะพี่น้อง
อืม ตัวรอง ตัวรองมีตัวเดียว
ตัวรอบมือตัวเดียวขึ้นสี่หนึ่ง
อืม
สี่ศูนย์
นะครับ สี่ศูนย์
อันสีแดงจริงไหมครับเนี่ย
สองศูนย์
สองศูนย์
สามศูนย์นะพี่น้อง FC
อ๋อปูวงกลมให้นะครับเนาะ
ครับผม
อืม
เอาปูเน้นให้พี่น้องวงกลมให้พร้อม
สี่หนึ่ง
ทีนี้ไปใช้เสีย
สองหนึ่ง
ถ้าหลักศูนย์กับสะสามบ่มาก็มาหลักเก่าสี่
สามหนึ่ง
ครับผม โอ
สี่ส้องสองสองสามสอง
ครับผม
เลขวิ่งมีแค่นี้แหละ
ครับผม
เฮ็ดส่งให้ตลอดก็มีแต่สูตรนี่แหละ
ครับผมโอ้ผู้ส่งให้ตลอดกระสุดนี่
ครับ
เออ
นี่ครับตัวที่แอดมักนะครับ
นี่สูตรเลขวิ่งมีแค่นี้เนี่ยสูตรเลขวิ่ง
ครับ
เลขวิ่งเลขวิ่งก็มีสามตัวแค่นั้นแหละ
ครับ
ครับผม
เออเอาพิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
มึกสีแดงไหมผมวงกลมนั่นไงปุ๊
อืมพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับ
อืม
เอาพี่น้อง FC ปูเน้นให้นะครับ
อืม
สี่ศูนย์ สามศูนย์นะครับ
อย่างนั้น
ตัวรองก็คือสี่หนึ่งนะครับนะเบิ้งตัวพูดแล้วมาเบิ้งตัวพี่นะครับ พี่น้อง FC นะครับ จะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืม
กับลาวพัฒนาของปูศูนย์เจ็ดกันนะครับ
ขออนุญาต
อืม
นะครับ ปูศูนย์เจ็ด
เขียนไว้
คำนวณด้วยมือนะครับจ้าๆกันได้พี่น้อง FC
อือฮึ
บ่ต้องมีแต่เสียงแอดนะครับกูเทียไม่ได้เสียงแอดบอกแวะแวะแวะอยู่ผู้เดียวนะครับ
ครับพี่น้องเข้าแคปหน้าจอไว้ครับลาวพัฒนาปู่07นะครับ วิ่งลูด0กับ3ครับพี่น้องที่ครับผู้จับคู่ให้พร้อมนะครับ
เห็นแล้วพี่น้องเนาะ
รอบนี้มาบ่หลายตัวนะครับ มีชุดเดียวนะครับ บนรางร่วมกันเลยนะครับ พี่น้องที่จับคู่ก็มี 40 41 42นะครับ20 21 22 30 31 32นะครับครับปูเน้นให้4 40 กับ 30นะครับพี่น้องที่
เอานี่ไปความนี่
เอาครับผม เอาเลือกเปิดกล่อง เอาครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ขอกราบนมัสการปูครับผม
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ่ะเฮงเฮงรวยๆ
อ่ะมื่อนี้มา
สาธุครับ
นะครับ
ให้พี่น้อง FC โชคมันได้เงินใช้ปีใหม่เด้อปู่
มาให้พี่น้อง FC อ่าเรียกร้องมา
เอาแคปหน้าจออีกรอบหนึงครับพี่น้อง FC
ให้ปูร่วมสูตรกันนะฮะร่วมบนล่างกันเลยนะครับร่องเบิงกับสองมือนะครับ คือวันพุธกับวันศุกร์นะครับ ถ้ายังบ่เดินต่อกะ ปูจะแยกบทแยกล่างคือเก่านะครับ พี่น้องพี่เอาตามนี้นะพี่น้องเก้าชุดเก้าหาง เน้นอยู่สองคู่สองหาง ขอให้พี่น้องที่เฮงๆ.